ทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการไม่ดี เออ วันนี้มีปัญหาไปไลฟ์บ้านแดงมา แต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไมค์หรือเป็นเพราะระบบ ก็เลยมาลองบ้านฟ้าต่อ จะได้เช็คถูกนะคะ ถ้าเสียงชัดภาพชัดนะคะ ก็พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ รับทุกๆท่านนะคะ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะระบบบ้านแดงเขามีปัญหาเองจริงๆนั่นแหละนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งนะคะนะคะ มาแล้วค่ะ บ้านแดง ไปไลฟ์เกือบสิบนาทีนะคะ ใช้เวลาไปตั้งนานเลยนะอ่ะโอเค ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็มาพูดคุยกันค่ะ วันนี้เรามาดูว่าจะมีใครเข้ามานะคะ หลงเสน่ห์เรานะคะ แบบหัวปักหัวปั๊มหรือเปล่านะคะ มาพูดคุยกันบ้านฟ้านะคะอ่าไปบ้านแดงนานแล้วนะคะ แต่ว่า เสียงไม่มาเลยนะคะ ก็เลยไม่เป็นไร งั้นเรามา topic นี้หัวข้อนี้บ้านนี้กันแล้วกันนะคะ สวัสดีคุณแนนเม้นแรกเลยยินดีต้อนรับนะคะ คุณบุญมีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนเที่ยงนะโอ้โหใช้เวลาไปตั้งสิบเจ็ดนาทีที่บ้านแดงเสียเวลามาก มันไม่ได้ยินเสียงค่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะไมค์มันเป็นเพราะระบบเขามีปัญหาเองนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาใน topic นี้ topic พิเศษนะคะ ในหัวข้อเสน่ห์ออร่าจับแล้วใครจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดูดวงครอบจักรวาลใครที่ยังไม่จองรีบจองนะคะ โปรครอบจักรวาลเปิดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะสำหรับคนที่อยาก หาเขาเรียกว่าอะไรเข็มทิศชีวิตนะคะ แบบจัดหนักจัดเต็มแบบพิเศษพิเศษ โปรครอบจักรวาลนะคะสำหรับคุณใบเตยดูให้เจ็ดด้านนะคะเจ็ดด้านใบเตยดูอะไรบ้างหนึ่งใบเตยดูพลังชีวิตของคุณนะคะ เราอยู่ถูกที่ไหมเราอยู่ส่วนไหนของจักรวาลนะคะสองเราดูเรื่องงานค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้งานที่ทำอยู่จะเจริญรุ่งเรืองไหมนะคะสาม เรื่องเงิน จะมีโชคไหมนะคะ โชคใหญ่จะเข้าหรือเปล่า รายรับรายจ่ายจะสมดุลไหมนะคะสี่ความรักชัดเจนหรือคลุมเครือ ทั้งสถานะที่ไม่ชัดเจนและคนที่มีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็ห้าสุขภาพพลังงานของคุณกายใจกรรมนะคะหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณคือใครและเจ็ดจุดเปลี่ยนใหญ่ที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบมองข้ามได้นะคะ อันนี้เราก็จะเช็คให้เจ็ดด้านเลย ครอบจักรวาลจริงๆนะคะ โดยที่ใบเตยไม่ฟรีค่าครู คุณสะดวกแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ วันนี้ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ หัวข้อพิเศษเราเสน่ห์ออร่าจับที่ จะมีคนนะคะมาหลงเสน่ห์คุณเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปติดอยู่บ้านแดงประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะไลฟ์ได้ไม่ได้บ้านแดงก็ไม่ได้บอกนะคะเออเราก็ไปติดอยู่ตรงนั้นตั้งนานสรุปว่ามันไม่มีเสียงมันน่าจะเป็นเพราะระบบเขามีปัญหาเองเพราะว่าไมค์เรายังใช้ได้ปกติอยู่มันก็ขึ้นออนสีเขียวใบเตยก็งงว่าเอา มันคือเว้าหรอมันคือบ่มีเสียงสันเดะพอก็เว้าอยู่ผู้เดียวบักโดน เออเว้าบักโดนเว้าไปเว้ามาเอาบ่มีเสียงบ่ได้ยินเสียงว่าซั่นโอ้ยเนาะ อืมก็ซะแม่นตัวกันเนาะระบบก็ได้อ่ะโอเค บนละบนละบนละหนึ่งอ่ะมาดูกันนะคะ ว่า พลังชีวิตเราเป็นยังไงตอนนี้นะ พลังชีวิตของคุณที่เข้ามาไลฟ์สดนี้นะคะเป็นยังไงตอนนี้ สิบไม้แล้วก็หนึ่งไม้แล้วก็ The Star นะคะคุณน้อยหน่าสวัสดีค่ะรอฟังไพ่เลิศอยู่นะ ใบเตยว่ามันเป็นพลังงานของการ healing พักพักเที่ยงคุ้มมาก <laughs> เลิศสุดไลฟ์หลายบ้านเด้อช่วงนี้ก็ไลฟ์ฉ่ำอยู่นะคะ อ่า The Star หนึ่งไม้เท้าสิบไม้เนาะขยันขยันป่านนี้ก็บอกให้รวยอยู่เด้เออสิรวยกับฟาวรวยเด้อ อ่า The Star หนึ่งไม้แล้วก็สิบไม้พลังงานชีวิตเราช่วงนี้มีภาระหน้าที่แบกความรับผิดชอบแบกความฝันไว้ค่อนข้างเยอะเอ่ออาจจะเป็นความหนักที่เรารู้สึกว่าฉันยินดีที่จะแบกไว้เอ่ออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่หนึ่งมีความรับผิดชอบสูงนะคะอ่า support คนที่คุณรักนะคะแฟนพ่อแม่พี่น้องอ่าลูกเต้าว่ากันไปดูแลทุกคนนะคะเหนื่อยก็ยอมฉันเหนื่อยฉันก็ยอมเพราะว่าฉันรักของฉันนะคะคนอื่นไม่ต้องเหนื่อยฉันเหนื่อยคนเดียวก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากมายก่ายกองที่คุณจะต้องไปทำนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องการความสงบ ต้องการความสงบก็คือเราไม่ได้อยากยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นนะใครจะนินทาเรื่องของใครก็ก็ก็เชิญก็แล้วแต่แต่ว่าฉันขอโฟกัสกับเรื่องของฉันเองโฟกัสที่ภาระหน้าที่ของฉันโฟกัสที่เรื่องการทำมาหากินของฉันโฟกัสที่การสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ตัวเองอารมณ์มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าคลื่นความถี่ตรงกันนะคะไปฟังต่อแต่ถ้ายังไม่ใช่แนวนี้นะคะก็อาจจะยังไม่ใช่คลื่นนี้ของคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณตูนอ่ะมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า จะมีใครเข้ามาหลงเสน่ห์คุณแบบหัวปักหัวปั๊มหรือเปล่า บอกเป็นตาย่านเนาะหลงเสน่ห์หัวปักหัวปั๊มค่ะนะ ตะหลงธรรมดากับพอแห้งอยู่หลงธรรมดากับกระเมื่อยแล้วจ้ะแม่หมอจะมาหลงหัวปักหัวปั๊มอะไรหลงธรรมดาก็แบบ ไม่ต้องกินต้องนอนแล้วจ้ะแม่หมออ่าดูซิมีไหม อืมสามถ้วยกับห้าเหรียญอาจจะเป็นคนที่เคยเฟลเคยเสียใจเคยผิดหวังจากเราไปแล้วแหละอาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณเป็นคนรักเก่าของคุณ connection เก่าๆของคุณที่เขาอาจจะเคยคาดหวังความรู้สึกดีๆจากคุณแล้วคุณปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยนะคะ เออเราอาจจะปฏิเสธไปแบบไม่มีเยื่อใยนะ เขาคนนั้นก็อาจจะวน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 กลับมานะคะอืม วนกลับมา คนนี้น่าจะอยู่ในธาตุน้ำหรือธาตุดินหรือธาตุไฟก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนเป็น connection ที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะ อืม เป็นคนใจดี เป็นคนที่อ่านแชทเร็ว ตอบแชทเร็วนะคะ รับโทรศัพท์เร็ว อืม แล้วก็ก็จะมีบางทีที่เขานิ่งๆด้วยนะคะ น่าจะไม่ใช่คนเดียวกัน น่าจะเป็นหลายคน อืม น่าจะมีหลายคนที่เข้ามานะคะ คนที่มาหลงเสน่ห์เราเนี่ยใบเตยว่าน่าจะเป็นคนที่หนึ่งอาจจะเคยเสียใจผิดหวังจากเราไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วกลับมาอีกยังไม่เข็ดหลาบนะ ยังมิเข็ดหลาบนะคะ เจ็บแล้วยังไม่จำนะ ยังอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาลองอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ เออ นะ เขาเรียกว่าอะไรน้ำซึมบ่อทรายนะคะ นะ หรือน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนอารมณ์ประมาณนั้น แต่โนค่ะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่โฟกัสในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกร่วมเท่าไหร่นะ คุณจะโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานซะเป็นส่วนใหญ่ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วคุณไม่ได้รู้สึกชอบ อันนี้บอกบอกก่อนเลยนะ พลังงานนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาหลงเสน่ห์เรา อาจจะไม่ใช่คนที่เราชอบนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกแบบอีกแล้วหรอ อารมณ์ประมาณเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้อินกับเรื่องของความรัก คุณอาจจะไม่ได้อินกับคนคนนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่เคยผิดหวัง เป็นคนที่เคยแบบเสียใจจากคุณไปแล้วนะคะ แล้วเขาเข้าเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าอีหยังวะ อารมณ์ประมาณเนี้ย อืม อ่ะก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ คนจะชอบกันมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอกเนี่ย เหมือนคุณโฟกัสแค่เรื่องเงิน คุณชานนท์สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะจากสปปลาว นี่ เราโฟกัสที่เรื่องของเงินนะ เงินเท่านั้นที่ตอบโจทย์ชีวิตนะคะ หาเงินหาทองนะคะ หาความอุดมสมบูรณ์ให้ชีวิตพ่อแม่ญาติโกโหติกา คนที่คุณรักในชีวิตคุณจะต้องสบายนะคะ ตัวเองลำบากก็ยอมเนี่ย เป็นคนที่น้อยมากค่ะ ที่จะไปขอความช่วยเหลือคน ไม่ค่อยเอ่ยปาก ลำบากก็ยอมนะคะ ลำบากก็ยอม อืม มันหลุดไหมเนี่ย ค้างตอนที่แบบฉันอ้าปากหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยชีวิต มื้อนี้อุปสรรคหลายเด้อไลฟ์สดอันจักเป็นอีหยังไลฟ์สดในบ้านแดงข่อยกะเว้าอยู่ผู้เดียวข่อยมาไลฟ์สดอยู่บ้านฟ้าข่อยกะค้างหมุนล่นต้นล่นต้นอยู่โอ้ยชีวิตข่อย เน็ตข่อยบ่ดีติ อืม เอาบัดนี้ค้างได้บัดนี้ โอ้ยข่อยเศร้าเอาดอกมือนี้อุปสรรคข่อยหลาย เออใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ชอบเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราหรอกค่ะ เราสามารถที่จะเลือกรับพลังงานต่างๆในชีวิตเราได้ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งดวงการเงินของคุณกำลังจะเปิด ดวงการงานของคุณกำลังจะเปิดนะคะ หยิบจับหรือทำอะไรช่วงนี้ค่อนข้างคล่องตัวนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดงานได้งานโอกาสดีๆ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความเหลือเฟือเหลืออยู่เหลือกินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ วันนี้ก็รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์เก้าเก้าเก้านะคะ แม่หมอก็ขออภัยในความสะดุดตะกุกตะกักเด้อจักว่าอีหยังแหน่เน็ตค้าง เน็ตค้าง ตอนอ้าปากหรือเปล่า โอ้ยชีวิตอุปสรรคเยอะ นี่แหละคุณชัญญาสวัสดีค่ะ เน็ตค้างอ้าวนี่แหละนะคะ นั่นแหละนั่นแหละนี่คือพลังงานดีๆนะคะ ใครสนใจโปรครอบจักรวาลนะคะ ก็รีบทักมาก็แล้วกันนะคะ โอ้มันยังดีอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะเออโปรครอบจักรวาลยังเปิดอยู่นะคะ ก็เป็นโปรพิเศษสำหรับคนที่อยากจะเช็คเส้นทางชีวิตของตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราเปิด จี พี เอส เนี่ยเป็น จี พี เอส ที่แบบว่านำพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางจริงๆใช่ไหมเราไม่ต้องเปลี่ยนเส้นทางใช่ไหมวันนี้โปรเนี้ยเปิดอยู่เพื่อคุณโดยตรงเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของค่าครูนะคะ จะโอนมาเท่าไหร่ใบเตยดูให้แบบจัดเต็มทุกเคสแน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการเครื่องรางของขลังเสริมดวงนะคะ ตอนนี้ก็จะมี ช่อมะกอกใบมะกอกเสริมในเรื่องของความสำเร็จและชัยชนะ น้องรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งใบแดงไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ สามใบแดงมีทอนไหมทองโอมนะคะ ส่วนแผ่นทองหนึ่งใบแดงมีทอนรีบกดสั่งนะคะ พระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีเสริมในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เฮงปังขจัดอุปสรรคปัญหาทุกด้านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังกันแม่หมอขออภัยในความสะดุดในความแบบตะกุกตะกักใครจะเข้ามาก็ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกัน แล้วก็ขอให้เป็นคนที่เกื้อกูลดวงชะตาชีวิตของเราได้นะคะ ว่าแมนว่าเขามาหรอกคัดแข้งคัดขาเขาเนาะเออไม่ไม่ใช่ทรงนั้นนะคะ เป็นทรงแบบเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออก็มาก็มาก็ไม่ได้มีอะไรกับชีวิตฉันอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ลงไลฟ์แล้วฝากโปรโมชั่นดูดวงไว้ด้วยฝาก เครื่องรางเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกสิ่งนะคะ อยากจะเน้นอยากจะเสริมเรื่องอะไรก็ทักหานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย